วันนี้พามาเข้าสวนนะครับ ทางเดินไปสวนจะรกหน่อย อันนี้ต้นลูกเบนะครับ ภาษาใต้ แต่ว่าภาษากลางนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่า ม่วงสวรรค์หรือเปล่า แต่ถ้าทางใต้นี้มีเยอะมากเลย โดยเฉพาะที่ยะลา เป็นเหมือนวัชพืชเลย แต่ว่าลูกดำๆมันก็กินอร่อยดี กินแล้วปากดำไปเลย ส่วนนี้เป็น อ๋อ เหมือนต้นหญ้าที่ใช้ทำไม้กวาดนะครับ นี่แม่ก็เอาไปทำไม้กวาดอยู่ มีเยอะเหมือนกัน มีปลูกสตอไว้ด้วยระหว่างทาง อืม สตอ สตอ แล้วก็สับปะรดนะครับ นี่พ่อห่อไว้ อ๋อ นี่มันมีตัวที่แบบ สามารถหักมาแล้วก็มาชำได้เลยนะครับ มันต้อง หนึ่งกอนี้มันต้องสี่ห้าห้าห้าหัวนะครับ สามารถหักออกมาชำได้เลย นี่นะครับ ปลูกง่าย ทนแล้งด้วย ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรแล้ว อันนี้นะครับ หนึ่งกอมีตั้ง สี่ สี่ สี่แขนง น่าจะเรียกแขนงภาษากลาง สตอ อันนี้มีขนุนด้วยนะครับ นี่ลงไว้ประมาณสองปีน่าจะได้แล้ว อันนี้ก็สับปะรด สับปะรดนี่ก็ยาวเป็นแนวทางเดินเลยนะครับ มันสำปะหลัง ปลูกไว้ นิดหน่อยพอได้กิน อันนี้มะม่วงไม่แน่ใจเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรนะครับ อันนี้หลานชายเป็นคนเอามาปลูกไว้ มีสองต้น สามต้นนะครับ นี่มาถึงไร่ของตัวเองแล้วครับ <coughs> มีต้นกล้วยนะครับ สตอ อันนี้เวิร์กนี้ก็ มีทั้งกล้วยสตอ ทุเรียน แล้วก็หมาก มังคุด โซนนี้ประมาณสัก น่าจะสามไร่ได้นะครับตรงนี้ อันนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้ก็มี เงาะ ก็ข้างล่างนู้นก็เป็นสับปะรด อันนี้หมาก <coughs> สตอ กล้วยนี้เยอะมากเลย พ่อเอามาแซมแซมไว้ ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ ค่อยๆหาผลไม้อื่น มาใส่เรื่อยๆนะครับ อันนี้มะขาม น่าจะเป็นมะขามหวาน หมากนี่ที่จริงก็ปลูกไว้เยอะมากเลยครับ หลายสิบต้น เพราะว่า บางช่วงก็ราคาดี โลหมากแห้งก็น่าจะโลสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทที่เคย เคยขายได้อยู่ <coughs> แต่ช่วงนี้มันถูก น่าจะโลไม่ถึงยี่สิบนะครับ หมากแห้ง ที่แกะออกจากเปลือกแล้ว แล้วก็มาตากแห้ง อืม อืมนี่นะครับเวิ้งเมื่อกี้ที่ถ่ายจากข้างบน อันนี้ก็ประมาณสามไร่ได้แล้วครับ ที่มันไม่เสมอกัน ส่วนเบื้องนี้ก็ ถ้าอยู่ในโซนโซนเดียวกันนี่ก็ อืม กล้วยจะเป็นส่วนใหญ่เลย เพราะมันหาง่ายปลูกง่าย ทุเรียนก็ อืม ก็ เป็นสิบกว่าต้นเหมือนกันนะครับ เบื้องนี้ พ่อมาปลูกผักสวนครัว มีพริก มีมะเขือ อืม มะเขืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ พริกดกมากเลย อันนี้ก็ ดกดีมากเลย น่ามาทำขนำอยู่ในนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ ว่าจะ ทำ บ้านหลังเล็กๆไว้ข้างในนี้ ตื่นมาก็เจอสวนเลย อืม อันนี้มีมะพร้าวด้วย มีแก้วมังกร โอ้ แก้วมังกร มีอยู่สี่หลัก ทุเรียนก็ประมาณสักสองสามปีแล้วนะครับ สูง สูงกว่า สูงกว่าเจ้าของอีก น่าจะสูงสักสามเมตรได้ อืม ก็สวยอยู่ โอ้ สตอต้นนี้ใหญ่มาก เป็นสิบสิบปีแล้ว อืม ส่วนอันนู้น โอ้จะเห็นหรือเปล่า ต้นลูกเนียงนะครับ ก็มีหลายต้นเหมือนกัน นี่ก็ทุเรียนผสมกล้วยมะพร้าว ทุเรียนก็มีระบบน้ำแล้ว น้องเป็นคนช่วยวางให้นะครับ น้องชายช่วยวาง มะพร้าวนี่ก็ตอนนั้น ซื้อมาหลายพันทั้งมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวพวงร้อย แล้วก็ อืมจำไม่ได้แล้วมะพร้าวอะไรอีกประมาณสี่สายพันธุ์นะครับ ส่วนนี้แทบจะเป็นมะพร้าวทั้งนั้นเลย มีมะม่วงอยู่ด้วย โซนตรงนี้ น่าจะสัก เจ็ดแปดไร่น่าจะได้นะครับ ถัดจากโซนเมื่อกี้โซนเมื่อกี้น่าจะประมาณสามไร่นี่ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดไร่ได้ มะม่วงโตแล้ว ประมาณสัก สองปี อันนู้นจะเป็นริมแดนจะปลูกไม้ป่าไว้นะครับ มีหลายชนิดแต่จำไม่ได้ว่าไม้อะไรบ้าง ตอนนั้นซื้อมาปลูกเยอะมากเลยริมแดน นะหลักๆก็ไม้ป่า <coughs> ไม้ป่าแล้วก็หมาก กะว่าอนาคตก็ ถ้ายาง ยางที่ปลูกไว้ ด้านโน้น แต่ว่า มันรกแหละ <coughs> ประมาณ ยางก็ประมาณสักสามสี่ไร่ได้ ก็อย่าปลูกแค่นั้นพอครับ เผื่อราคาไม่ดีเราก็อาจจะมีทุเรียน ช่วยบ้าง กล้วยบ้างมะพร้าวบ้างเพราะทางใต้ยังไงก็ มะพร้าวคนก็ทำกับข้าวทำขนมหวานอะไรพวกนี้ก็เยอะ หมากก็พอได้ขายประมาณสัก น่าจะ เกือบร้อยต้นนะครับหมาก ราคาดีก็ ราคาดีก็ทำขาย ราคาไม่ดีก็ ดีกว่าไม่มีอะไรทำ อาจจะทำเสริมไปบ้าง อันนี้ต้นสะเดานี้ก็ โอ้น่าจะสูงสัก สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรแล้วมั้งเนี่ย หลายสิบปีแล้ว อืม แต่หมากนี่ก็ปลูกพร้อมกับอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าขึ้นไวมากเลย ก็ประมาณสัก สามปีแหละ แต่ขึ้นไว ข้างล่างเป็นสระ อันนี้ก็ <coughs> เลี้ยงปลาไว้เยอะเหมือนกัน ก็ได้มาเอากินบ้างส่วนมาก เห็นต้นไม้สีเขียวแล้วก็ชื่นใจ ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ลูกหมากนะครับ สุกแล้ว ก็โอเคนะครับ วางแผนไว้อีกสัก ไม่เกินสามปี มากสุดก็ห้าปีก็ คงมาอยู่สวนได้แล้วครับ อยู่บ้านกับครอบครัว แล้วก็ไม่รู้จะอยู่ ทำงานอีกนานแค่ไหน ก็พยายามสร้างทางเลือก ให้ตัวเอง ไม่ต้องว่า จำเป็นต้อง ทำงานต้องไป สมัครงาน ในกรุงเทพในเมืองใหญ่ บางทีก็เหนื่อย บางทีก็คิดถึงลูกคิดถึง ครอบครัว มันก็ต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ